สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ เรื่องนี้มันเริ่มขึ้นจากเงินก้อนหนึ่งเป็นก้อนที่ใหญ่เสียด้วย พรานบุญเป็นนายพรานอายุห้าสิบปี อยู่มาทั้งชีวิตกับป่าแต่ก็ไม่เคยเข้าไปลึกถึงชายแดนโน้นสักที เพราะชาวบ้านเล่าว่าป่าฝั่งโน้นมันมีอะไรแปลกๆผิดธรรมชาติ ซึ่งเขาก็หัวเราะทุกครั้งที่ได้ยิน จนกระทั่งมีคนมาว่าจ้าง เขาไม่ใช่คนในหมู่บ้านไม่ได้เป็นคนไทย เขาเป็นผู้ชายผิวคล้ำพูดติดสำเนียงเพื่อนบ้าน หน้าตาคล้ายพ่อขาเร่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังทั้งที่อากาศร้อน ถึงเหงื่อจะท่วมแต่เขาก็ไม่ยอมถอดออก เข้ามาว่าจ้างขอให้พรานบุญเข้าไปป่าทางที่ตะวันตกเหนือชายแดน เขาว่ามีสัตว์แปลกตัวดำทั้งตัวตาแดงเหมือนไฟ วิ่งเร็วเหมือนควาย เขาพูดแบบนั้นพร้อมกับวางเงินมัดจำก้อนโตจะจ่ายอีกครึ่งเมื่อกลับออกมา พรานบุญหลังแลแต่เงินก้อนนั้นมากพอจะซ่อมบ้านซื้อลูกปืนใหม่และมีเหลือส่งให้หลานไปเรียนต่อเขาก็เลยตอบตกลงไป ชายคนนั้นเขาไม่เข้าป่าไปกับพรานบุญด้วยให้พรานบุญเข้าไปเพียงลำพัง พาเฉพาะหมาล่าเนื้อตัวเก่งของเขาไปตัวเดียวชื่อว่าไอ้ดำก่อนเข้าป่าชายคนนั้นพูดประโยคหนึ่งเสียงนิ่งว่า ระวังต้นไม้ใหญ่ๆกลางป่า อย่าข้ามเงามันตอนพระอาทิตย์คอย ถ้าเงามันยาวถึงตัวเมื่อไหร่อย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด พรานบุญฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่องทำหน้างงๆคิดว่าไอ้นี่มันเพี้ยนก็ไม่ได้สนใจอะไร หลังจากนั้นพรานบุญก็เข้าป่าไปพร้อมกับไอ้ดำ วันแรกก็ไม่เจออะไร แต่พอคืนวันที่สองพรานบุญเจอต้นไม้นั้นเข้าจริงๆต้นไม้ใหญ่เท่าห้าคนโอบ มีกะโหลกสัตว์ผูกไว้ที่โคนต้น มัดเชือกด้วยหนังควาย มีเหล็กแหลมปักเรียงเป็นวงพิสดารจนนึกไม่ออกว่าใครเป็นคนทำไอ้ดำของพรานบุญหยุดเดิน มันยืนขนลุกมองไปที่เงาต้นไม้ที่กำลังยืดยาวมาตรงปลายเท้า พรานบุญไม่กล้าขยับ แล้วก็รู้สึกเหมือนเงานั้นมันขยับค่อยๆคลานเข้ามา เพียงเสี้ยววินาทีทุกอย่างก็มืดลง แล้วพรานบุญก็จำอะไรไม่ได้อีก พอพรานบุญลืมตาขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นดินชื้นแฉะ กลิ่นอับของใบไม้เน่ากับโคลนเหม็นติดจมูกจนแทบอาเจียน แสงแดดยังลอดผ่านยอดไม้สูงเข้ามาได้ อากาศเย็นผิดธรรมชาติ เขามองรอบตัวไม่มีรอยเท้าคนไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงแมลง มีเพียงเสียงน้ำหยดจากไหนสักแห่งดังแปะแปะเป็นจังหวะ พรานบุญหันไปทางที่คิดว่าตัวเองเดินมา แต่กลับไม่เห็นรอยเท้าของตัวเองเลยแม้แต่รอยเดียว เหลือเพียงรอยเท้าหมาเดินเข้าไปในป่าลึกกว่าเดิม เขาตะโกนสุดเสียง ดำไอ้ดำกลับมา เสียงของเขาสะท้อนกลับมาเบาๆแต่ไม่ใช่เสียงเดียว มันมีอีกเสียงตอบกลับซ้อนอยู่ด้วย เสียงนั้นเหมือนคนพูดตามแต่ช้ากว่าครึ่งจังหวะ แหบพราและลากยาว จนพรานบุญรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เขาคว้ามีดพระแล้วเดินตามรอยเท้าของไอ้ดำไป ลัดผ่านพงหญ้าเข้าไปในพื้นที่ที่ต้นไม้เริ่มมีลักษณะแปลกขึ้นเรื่อยๆบางต้นสูงจนมองไม่เห็นยอด บางต้นมีรอยขีดเหมือนรอยเล็บใหญ่เท่าฝ่ามือคน ที่โคนต้นมีเศษผ้าขาดขาดและกระดูกสัตว์กองรวมกันอยู่ขาวโพลน บางชิ้นยังมีเนื้อติดอยู่ พอเดินต่อไปอีกนิดเขาเจอลำห้วยแห้งๆเต็มไปด้วยกะโหลกสัตว์นานาชนิด ทั้งหมูป่าเก้ง และที่น่ากลัวคือมีกระดูกคนปนอยู่ด้วย พรานบุญยืนขาแข็งมองดูแสงที่ลอดมาจากยอดไม้ค่อยๆหรี่ลงทุกที เขารีบก่อไฟแต่กลิ่นควันกลับเหม็นไหม้เหมือนเนื้อเน่า แล้วทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังมาจากอีกฟากของลำห้วย มีเสียงหายใจแรงคล้ายวัว พอเงามันเคลื่อนผ่านเปลวไฟ พรานบุญก็เห็นดวงตาสีแดงคู่หนึ่งลอยอยู่ในความมืดจ้องเขาอยู่ เขายกปืนขึ้นเล็งไปที่เงานั้น พอลั่นไกปืนกลับขัดลำ มีเพียงเสียงโลหะกระทบกัน พรานบุญเหงื่อแตกพลั่กก้าวถอยช้าๆจนแผ่นหลังไปชนเข้ากับต้นไม้ต้นหนึ่ง อยู่ๆก็มีแสงกระพริบวูบหนึ่ง ไม่รู้ว่าแสงไฟนั้นมาจากไหน แล้วภาพตรงหน้าก็ว่างเปล่า ทุกอย่างดูเหมือนกลับมาเป็นปกติ ไม่มีสัตว์ไม่มีเงาไม่มีเสียงฝีเท้า แต่กลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมากับลม เจ้ามาไกลเกินไปแล้วพรานบุญ เขาแทบสุดมือสั่นจนปืนร่วงใจเต้นแรงจนแทบไม่รู้สึกถึงลมหายใจของตัวเอง พอเงยหน้ามองฟ้าก็เห็นเพียงใบของต้นไม้ใหญ่ ที่นี่มันไม่ใช่ป่าที่เขาคุ้นเคย เขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน พรานบุญนั่งตัวสั่นอยู่ข้างกองไฟที่แทบไม่เหลือความอบอุ่น มือข้างหนึ่งกำมีดพระเอาไว้แน่น อีกข้างกอดกระเป๋าย่ามแนบอก ตอนนั้นไม่คิดเรื่องล่าสัตว์แล้วคิดอย่างเดียวว่าจะรอดออกจากป่านี้ได้ไหม กลางดึกคืนนั้นพรานบุญนั่งพิงต้นไม้ตาแข็งไม่กล้าหลับได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังอยู่รอบๆเหมือนมีใครเดินอยู่ แต่พอส่องไฟฉายไปก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็มีเสียงครางเบาๆเหมือนคนเจ็บปวด เออ โอ้ย เสียงมันไกลมากเหมือนอยู่แค่หลังพุ่มไม้ เขาขนลุกซู่ไปทั้งแขน อยากหนีใจจะขาดแต่ขามันก็หนักอึงขยับไม่ได้ เหมือนกับถูกฝังอยู่ในดิน แล้วจู่ๆเสียงเดินก็หยุดทุกอย่างเงียบ พรานบุญ เสียงผู้หญิงแหบๆดังขึ้นเบาๆข้างหู เขาหันขวับไปด้านหลังก็ไม่เจอใคร มือเขาถือมีดพระฟาดไปในอากาศจนเกือบโดนเปลนอนที่ห้อยอยู่ พอมองไปที่เปลผ้าก็เห็นมันแกว่งช้าๆทั้งที่ไม่มีลมพัด พรานบุญนั่งนิ่งไม่กล้าขยับหลับตาแน่นพึมพำบทสวดที่ยายเคยสอนตอนเด็กๆแล้วจู่ๆกลิ่นเหม็นสาบเหมือนซากสัตว์เน่าก็โชยมา กลิ่นนั้นทำให้เขาต้องลืมตา แล้วภาพที่เห็นตรงหน้ามันก็ติดตาเขามาจนถึงทุกวันนี้ ผู้หญิงผมยาวรุงรัง ใบหน้าแหละจนดูไม่ออกว่าใคร เนื้อตรงคอหลุดห้อยเหมือนถูกมีดเฉือนจนเกือบขาด ช่วยฉันด้วย อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ฉันอยากกลับบ้าน เธอพูดเสียงสั่น น้ำตาที่ปนเลือดไหลออกมาจากดวงตา พรานบุญตะโกนลั่นวิ่งหนีสุดชีวิต แต่พอวิ่งไปไม่กี่ก้าวก็สะดุดเชือกบางๆล้มกลิ้งไม่เป็นท่า จังหวะที่เขาเงยหน้าขึ้นก็เห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวบนต้นไม้ใหญ่ตรงหน้า มันคือเงาดำปีปีนอยู่บนต้นไม้แขนยาวจนถึงหัวเข่าตาแดงก่ำเหมือนถ่านไฟ มันยิ้มเห็นเขี้ยวสีเหลืองๆแหลมๆเรียงเป็นซีซี มันเห็นกูแล้ว วินาทีนั้นเขารู้เลยว่าต่อให้หนีก็คงไม่พ้นมันแน่ๆแต่ก่อนที่มันจะกระโดดลงมาใส่พรานบุญ จู่ๆก็มีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นมาจากทางตะวันออกของป่า เสียงนั้นดังกังวานเป็นทำนองแปลกๆแต่ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง เงาร่างนั้นค่อยๆหันไปมองทางเสียงสวด มันร้องเสียงแหลมยาวลั่นป่าแล้วกระโดดหนีหายไป เขาไม่รู้ว่านั่นเสียงพระหรือเสียงผี แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากรีบวิ่งตามเสียงนั้นไป พรานบุญวิ่งตามเสียงสวดมนต์ไปจนหมดแรง ไม่มีแม้แต่แรงจะหันกลับไปดูว่าไอ้ตัวดำๆนั่นตามมาอยู่ไหม ข้างหน้าเขาเห็นเปลวไฟสว่างวาบขึ้นมาจากใต้ต้นตะเคียนใหญ่ ที่นั่นมีกรดใบตองสานปักอยู่ริมลำห้วย มีผ้าเหลืองห้อยอยู่กับกิ่งไม้ ข้างกรดมีชายชราคนหนึ่งนั่งขัดสมาธิห่มผ้าเหลืองแบบพระธุดงค์หันหลังให้ เขาเห็นแค่ข้างหลังก็รู้เลยว่าไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแน่ๆหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยด้วยครับผมหลงป่ามาหลายวันแล้ว พระรูปนั้นไม่ขยับไม่ตอบแต่เสียงสวดกลับดังขึ้น อิติปิโสภควา เขาเดินเข้าไปไกลน้ำตาคลอ ตอนนั้นดีใจจนไม่คิดอะไรแล้ว คิดแค่ว่ามีพระอยู่ตรงนี้ก็คงรอด หลวงพ่อครับผมเจอผีครับมันตามผมมาครับ เสียงสวดหยุดกระทันหัน พระค่อยๆหันมามอง เมื่อเห็นหน้าท่านเขาก็รู้สึกเย็นวาบ ใบหน้าท่านซีดเผือดเหมือนคนไม่มีเลือด ดวงตาลึกโบเหมือนไม่ได้นอนมาเป็นเดือน ริมฝีปากแห้งซีด ตอนนั้นท่านกลับยิ้มยิ้มกว้างผิดปกติ เอ็งเห็นพวกมันแล้วสินะ พรานบุญชะงักหัวใจเต้นรัว คำพูดท่านดูแปลกๆลักษณะก็ไม่เหมือนพระเลย ผีป่ามันหวงของ เอ็งเข้าไปในที่ของมัน เอ็งก็เหมือนเป็นของของมันแล้วล่ะ พรานบุญก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว พระรูปนั้นลุกยืนขึ้นท่านสูงมากสูงกว่าพรานบุญมาก เงาท่านทอดยาวบิดเบี้ยวไปกับเปลวไฟ ท่านยกมือขึ้นลูบศีรษะพรานบุญช้าๆจนรู้สึกถึงมือที่เย็นเฉียบ เอ็งมาอยู่กับข้าเถอะ ข้าก็อยู่ที่นี่มานาน ไม่มีใครคุยด้วย ตอนนั้นพรานบุญเหลือไปเห็นตรงใต้กรดที่ท่านนั่ง ตรงนั้นมันไม่ใช่พื้นดินเปล่าๆมันเป็นพื้นที่เป็นหลุมเตินๆมีเศษผ้าเหลืองเก่าๆและมีโครงกระดูกคน พอเห็นแบบนั้นเขาก็พังงะวิ่งหนีออกมาโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีก เอ็งหนีไม่พ้นหรอก ป่านี้เลือกเอ็งแล้ว เสียงนั้นตะโกนตามหลังมา แล้วกลายเป็นเสียงครางต่ำๆเหมือนเสียงผีที่เขาเคยได้ยิน เขาไม่สนใจแล้วว่าทิศไหนคือทางออก เขาวิ่งไปเรื่อยๆตามสัญชาตญาณ จนมาเจอชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางทางใส่ชุดขาวทั้งตัวผมยาวปราบบ่า มีเคราสีขาวยาวถึงอก เขายืนมองพรานบุญด้วยสายตาสงบนิ่งเหมือนรออยู่ก่อนแล้ว พรานบุญยืนหอบอยู่ตรงหน้าชายชุดขาวเพราะเพิ่งหนีผีพระนั่นมา พอเห็นตาเขาเขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าคนนี้ไม่เหมือนคนพวกนั้น ชายชุดขาวเป็นชายแก่ดูเหมือนจะอายุหกสิบได้ ผมงอกขาวทั้งหัว ไว้หนวดเคราเหมือนฤาษี ใส่เสื้อผ้าฝ้ายสีขาวเก่าๆเท้าเปล่ายืนสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หยุดได้แล้วเจ้าไปไม่รอดหรอกถ้ายังวิ่งมั่วอยู่แบบนั้น เขาพูดช้าๆเสียงนุ่มนวล แต่น้ำเสียงมันส่งพลังจนพรานบุญต้องหยุดเกิก เขายืนอึ้งอยู่นานกว่าจะพูดออกมาได้ว่า ตาเป็นใครมาจากไหนครับ ช่วยผมออกจากป่านี้หน่อย ชายชุดขาวมองหน้าพรานบุญนิ่งๆแล้วพูดว่า ข้าเฝ้าป่านี้มานาน ตั้งแต่ก่อนที่จะมีใครกล้าเข้ามาล่าสัตว์ ที่เอ็งเจอ มันไม่ใช่ผีธรรมดา มันคือผู้เฝ้าแดนที่ไม่อยากให้ใครเข้ามาที่นี่ พรานบุญพยายามตั้งสติเผลอก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ชายชุดขาวยกมือขึ้นช้าๆเหมือนจะห้าม ไม่ต้องกลัว ข้ารู้ทางออก เขาหันหลังเดินนำหน้าพรานบุญไป พรานบุญลังเลอยู่แป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น เลยตัดสินใจเดินตามเข้าไปเงียบๆระหว่างทางไม่มีใครพูดอะไรมีแต่เสียงใบไม้แห้งที่เหยียบย่ำพรานบุญรู้สึกแปลกอย่างหนึ่งคือ ทางที่ชายชุดขาวพาไปมันไม่ใช่ทางสัตว์ไม่ใช่ทางคนไม่มีร่องรอยการเดิน แต่พอเขาก้าวไปทางมันก็เปิดขึ้นมาเองเหมือนมีใครช่วยให้ทางเดินสะดวก เขาพาพรานบุญเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ่านต้นไม้ใหญ่ที่บิดเบี้ยวรูปร่างแปลกประหลาด กิ่งพันกันลำต้นคดงอเหมือนถูกบิดหรือบังคับให้เอียง แล้วยังมีหินรูปร่างแปลกๆที่เหมือนตั้งเรียงกันเพื่อใช้ในพิธีกรรม ทุกจุดที่เดินผ่านพวกเสียงแววเสียงหวีดร้องเสียงสัตว์ร้องก็เงียบลงไปหมด ข้าไม่ได้ช่วยเอ็งเพราะเอ็งเป็นคนดีหรอกนะ ข้าแค่ยังไม่อยากให้ของในป่านี้ได้ตัวเอ็งไปง่ายๆพรานบุญขนลุกไปทั้งตัว อยากถามว่าของในป่าคืออะไร แต่ก็ไม่กล้าพอจะเอ่ยปาก ทั้งสองมาหยุดที่ก้อนหินใหญ่กลางลานหญ้าโล่งเตียน ชายชุดขาวหันมามองเขาแล้วพูดเบาๆว่า จากตรงนี้ไป เดินตามกลิ่นไม้กฤษณาไปเรื่อยๆ อย่าหันหลัง อย่าหยุด และอย่าทำเสียงดังไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ตาม พรานบุญพยักหน้า ชายชุดขาวยื่นถุงผ้าสีขาวให้เขาถุงหนึ่ง ข้างในมีเศษเปลือกไม้หอมแรง ถ้าออกไปได้ก็อย่ากลับเข้ามาอีก ไม่ใช่ทุกครั้งจะมีคนช่วยเอ็งได้แบบนี้ เขาก้มกราบขอบคุณ แล้วรีบเดินไปตามกลิ่นไม้หอมอย่างที่ชายชุดขาวบอก ระหว่างทางมันมีเสียงตามหลังเข้ามาตลอด เสียงคนเดินเสียงใบไม้แห้งถูกเหยียบแต่พรานบุญไม่หันกลับไปมอง เขาเดินไปเรื่อยๆจนแสงแรกของรุ่งเช้าส่องลอดผ่านพงไม้ ในที่สุดเขาก็เห็นหลังคาบ้านอยู่ไกลๆลิบๆพรานบุญเดินออกมาจากป่านั้นในสภาพที่เรียกว่าเละเทะไปทั้งตัว รองเท้าขาดเสื้อผ้าเป็นเร็วๆตัวมีรอยขีดข่วน แต่พอเห็นแสงแดดเช้าลอดผ่านพงไม้ใจเขาก็เริ่มอุ่นขึ้นมาบ้าง หลังคาสังกะสีของบ้านพรานบุญโผล่พ้นแนวไม้ไกลๆเขาก็แทบจะทรุดเข่าร้องไห้ ตอนนั้นเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังจะเจอมันหลอนยิ่งกว่าทั้งผีทั้งอสูรป่าที่เจอมาทั้งคืน พอเดินถึงหน้าบ้านเขาเห็นประตูไม้เปิดแง้มอยู่ มีเสียงกุกกักดังมาจากข้างใน แม่มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครตอบเขาเลยตัดสินใจผลักประตูเข้าไป ข้างในบ้านเหมือนเดิมทุกอย่าง ข้าวของเครื่องใช้ผ้าห่มเสื้อผ้า ทุกอย่างเหมือนที่เขาทิ้งไว้ แต่บ้านเหมือนเย็นเยียบผิดปกติ พรานบุญเดินดูรอบๆจนไปสะดุดกับรูปถ่ายครอบครัวที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ เขายืนมองอยู่นานเพราะมีบางอย่างแปลกๆในรูปนั้นเป็นรูปครอบครัวของเขาจริง เขายืนอยู่ตรงกลางมีเมียยืนอยู่ข้างซ้ายลูกชายข้างขวา แต่สิ่งที่มันไม่ควรจะมีคือมีชายชุดขาวยืนอยู่หลังรั้วบ้านในรูปนั้นด้วย พรานบุญขนลุกซู่รีบหยิบรูปขึ้นมาดูไกลๆ มือเย็นเฉียบ จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง เข้าบ้านได้แล้วเหรอ เสียงนั้นคือเสียงของชายแก่ชุดขาว พรานบุญหันขวับไปทันทีแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เมื่อเขาหันกลับมาก็เห็นเพียงเงาชายสูงวัยคนหนึ่งสะท้อนในกระจกที่อยู่ตรงหน้า เขาหอบหายใจแรงพยายามบอกตัวเองว่าเหนื่อยจนหลอนไป เลยเดินหนีไปห้องนอนเพื่อจะเอาผ้าเช็ดตัวไปอาบน้ำล้างตัวให้หายเหนียว แต่พอเปิดห้องนอนของตัวเองเขาก็ถึงกับพังงะ บนเตียงนอนมีร่างของชายคนหนึ่งนอนอยู่ ใบหน้าซีดดวงตาเบิกโพลงเหมือนศพที่เพิ่งตายไม่นาน ข้างๆมีลูกเมียของเขานั่งร้องไห้กับนายพรานอีกคนหนึ่งที่ยืนอยู่ นายพรานคนนั้นกำลังบอกกับเมียเขาว่าเจอชายคนนี้นอนตายอยู่ในป่า ซึ่งชายคนที่นอนอยู่นั้นก็คือพรานบุญนั่นเอง พรานบุญถอยหลังด้วยความตกใจสุดขีด แล้วเงาชายชุดขาวก็ปรากฏอยู่ที่มุมห้องมองมาที่เขาก่อนจะพูดว่า ข้าพาเอ็งออกมาได้แต่เอ็งไม่รอด เอ็งตายไปแล้วตรงซอกต้นมะค่าใต้โขดหินนั่น เอ็งนึกว่าเอ็งหนีพวกมันได้เหรอ พรานบุญยืนอึงขาแข็งราวกับรากไม้ก่อ ก่อนที่ทุกอย่างจะค่อยๆมืดลงเหมือนมีม่านบางๆปิดทับดวงตา และเสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงของชายชราชุดขาวที่บอกว่า เอ็งเป็นของข้าแล้ว บริวารของป่าดงนี้จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง